แม้ทำไมแม่แม่โรคจิตขึ้นเยอะเลยตั้งแต่ไปว่าป้าจำลองเนี่ยอุ้ยป้าจำลองอายุมากไม่ดูหนังหน้าตัวเองแหมเล่น ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก โอ้โห แล้วทีตัวเองนะจ๊ะดูหนังหน้าตัวเองสิกับป้าคำใสสิป้าคำใสยังดูหน้าขาวกว่าตัวเองอีกตัวเองก็ต้องไปใช้ทีพีสกรีนเยอะๆก็ใส่ไปว่าแต่ผู้อื่นเขา นะอีแม่ เป็นอะไรเหรอช่วงนี้ประจำเดือนไม่มาหรือจ๊ะออกมาฟาดคนโน้นออกมาฟาดคนนี้นะโอ้โห ร้ายมากเลยนะนี่อีเมเนี่ยไปว่าป้าคำใสว่าลำเฉาะแฉะเฉาะแฉะโอ้ยนี่อาการมึงหนักมากเลยนะอีแม่ ไปเอาทีพีสกรีนทาหน้านิดนึงนะนะไม่ได้ลำโอ้ฉันไม่ชอบหรอกนะลางลำอ่ะฉันไม่ชอบลำหรอกนู่นฉันต้องรถแห่นู่นเดี๋ยวฟังกันนะคะ
คนคำพูด ดิ้นทำไมอ่ะ ดีดบอกอยู่ดีดบ่ได้ดิ้นแม่ข่อยดีดข่อยบ่ได้ดิ้นแม่ คนที่ดิ้นอ่ะ คือพวกเจ้าน่ะอยากดิ้น เอาอีหลีข่อยเสือ อยากดิ้นแต่ต้องรำนะแล้วล่ำกับล่ำบ่คือบ้านคือเมืองล่ำแต่หยวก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 เปิดเพลงใหม่แน่ นะ
นะเขาจะ